เนี่ยแหละ จุดเริ่มต้นของสงครามในตำนานเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจากกษัตริย์นะ แต่มาจากเหล่าเทพธิดาเลย คือมีแอปเปิลทองคำลูกหนึ่ง เขียนว่าสำหรับผู้ที่งดงามที่สุดเท่านั้นแหละครับ เรื่องเกิด เทพีสามองค์ก็แย่งกัน จนต้องให้เจ้าชายปารีสแห่งทรอยมาตัดสิน สุดท้ายปารีสก็เลือกแอฟโรไดทีเพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะนางสัญญาว่าจะมอบหญิงที่สวยที่สุดในโลกให้ไงครับ ซึ่งก็คือเฮเลนแห่งสปาร์ตานั่นเอง แล้วพอได้พรแล้ว ปารีสก็ไปลักพาตัวเฮเลนมาจริง ๆ ครับ ทั้งๆที่นางมีสามีอยู่แล้วนะ คือกษัตริย์เมนาเลอุส แห่งสปาร์ตา โอ้โห เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวแล้ว แต่มันคือการหยามเกียรติกันแบบสุดๆเลยทำให้แคว้นต่างๆ ของกรีกเนี่ย รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวประกาศสงครามเพื่อล้างแค้นเลยครับ สงครามครั้งนี้เลยกลายเป็นการดวลกันของสุดยอดนักรบแห่งยุคเลยครับ ฝั่งกรีกก็มีอะคิลิส นักรบที่เก่ง